สุรเชษฐ์ หักพาล รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับหนี้นอกระบบ วันนี้เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ซึ่งวันนี้รอครับและวันนี้พลตำรวจตรีชัยพจน์สุวรรณรัตน์ครับรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรทางไกลผ่านจอภาพครับประกอบด้วยรองผู้บัญชาการที่ทำหน้าที่ผู้บัญชาการรองผู้บังคับการที่รับผิดชอบงานสปนและงานสอบสวนของ
คงจะใช้เวลาไม่นานนะครับในการประชุมส่วนนี้นะครับนะฮะครับก็เดี๋ยว เร่งรัดการดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับนะซึ่งบางส่วนเนี่ย ก็ได้ปรับตัวชี้วัดลดลงนะครับในส่วนของ
ครับเรื่องแรกครับเป็นการแจ้งช่องทางการประชาสัมพันธ์และแจ้งเตือนภัยทางเพจ
เกี่ยวกับหนี้นอกระบบนะครับ เป็นใช้เป็นช่องทางการประชาสัมพันธ์แล้วก็แจ้งเตือนภัยนะครับ ในข้อมูลมาให้ทางฝ่ายเลขาช่วยประชาสัมพันธ์ได้ครับขอบคุณครับ
โอกาสได้ไปร่วมประชุมและหารือกันมาในส่วนหนึ่งแล้ววันนี้เราได้เชิญผู้แทนจากศูนย์ดำรงธรรมนะครับ
ครับครับเรียนท่านประธานและที่ประชุมนะครับ ก็ในบทบาทรับเรื่องราวร้องเรียนร้องทุกข์นะครับ ในทุกมิตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสายด่วนหนึ่งห้าหกเจ็ดนะครับ แล้วก็รวมไปถึงในการร้องเรียนระบบทางออนไลน์นะครับ ซึ่ง
การออกแบบร่วมกันระหว่างศูนย์ดำรงธรรมกับตร ร้องทุกข์ทางสนทมทรับเรื่องและคัดกรองเรื่องดำเนินการเมื่อดำเนินการเรียบร้อยแล้วเราจะมีการอัปเดตข้อมูลลงไปในระบบการจัดเตรียมเครื่องหรือระบบเรียบร้อยแล้วทางสทกก็จะดำเนิน
ครับก็เป็นข้อมูลที่ทางศูนย์ดำรงธรรมกับทางสทก.